อ่าวันนี้มาในหัวข้อนะครับ อยากสร้างบ้านขายเริ่มต้นยังไงดีนะครับ นะครับ ในการสร้างบ้านขายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เริ่มต้นนะยังไม่ต้องคิดใหญ่นะครับ ไม่ต้องว่าจะเอาหกหลังเจ็ดหลังแปดหลังสิบหลังยี่สิบหลังนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะอันนี้มุมมองนะครับ นี้มุมมองผมนะสำหรับคนงบน้อยแล้วกันนะ เพราะผมก็เป็นคนงบน้อยคนหนึ่งนะครับ เริ่มหนึ่งหลังก็ได้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งหลังก็ได้ก็คือ หาที่หนึ่งแปลง แปลงละห้าสิบตารางวา หรือว่าหกสิบตารางวานะครับ แล้วก็เริ่มสร้างนะครับ แล้วก็ ถ้าใครยังไม่มีตังค์ซื้อที่นะครับ ก็เจรจาต่อรองนะ นะครับ เขาเรียกทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ แบบมีเงื่อนไขนะ ก็คุยดีๆนะครับ ก็มีสัญญาชัดเจนนะ ก็อาจจะมัดจำไว้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติที่ ห้าแสนห้าสิบ ตารางวา มัดจำไว้สัก ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของที่ดีๆ ขอเวลาสัก หก เดือนนะครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะ แล้วก็ขายก็ประมาณแล้วแต่นะครับ <laughs> บางทีก็สร้างยังไม่ทันเสร็จก็ขายได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ หก เดือน แปด เดือน ปีหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับ ก็ค่อยๆคุยกับเจ้าของที่ดีๆ ก็มีโอกาสได้นะครับ ครั้งแรกก็อาจจะโทรไปถามราคานะครับ ที่ดินราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า ถ้าเราสนใจ เอ้ย ราคาไม่แพงมาก เราก็อาจจะขอนัดคุยนะครับ นัดคุยต่อรองนะครับ แนะนำให้ นัดคุยแบบเจอตัวนะครับ ถ้าเราจะต่อรอง เรื่องแบบถ้าเราขายบ้านได้แล้ว เราค่อยโอน ค่อยโอน ค่อยจ่ายค่าที่ให้เจ้าของที่นะครับ ก็จริงๆแล้วไม่มีความเสี่ยงนะครับ เจ้าของที่ไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าโฉนดก็ยังเป็นชื่อของเจ้าของที่อยู่นะ เราไปสร้างบ้านบนที่เขานะครับ ชื่อก็ยังเป็นของเขาอยู่นะ เจ้าของที่เนี่ยไม่ไม่มีความเสี่ยง แต่ว่าก็จะได้เงินช้าหน่อยนะครับ ได้เงินประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือน แปด เดือนนะครับ ถึงจะได้เงิน แต่จริงๆแล้วการขายที่ก็ไม่ได้ขายกันง่ายๆนะ บางทีติดป้ายมาเป็นปีอย่างเงี้ยก็ยังขายไม่ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเราคุยดีๆนะครับ ต่อรองดีๆนะครับ ก็โอกาสก็จะได้นะครับ แทนที่เราจะเอาตังค์ห้าแสน หกแสนไปจ่ายค่าที่ เราก็มาปลูกบ้านดีกว่านะ นะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นอย่างแรกนะ แต่ก่อนจะมาเริ่มตรงเนี้ย คือเราต้องสำรวจตลาดให้เยอะๆนะครับ ก็ ที่ที่เราจะปลูกบ้านขายเนี่ย เป็นยังไง แถวนี้มีโครงการไหม ขายได้ไหม ขายราคาเท่าไหร่ เราจะทำบ้านแบบไหนนะครับ ก็สำรวจให้เยอะๆนะครับ